สบายสบาย
เจ็บมากครับ
<laughs> เอาก็พี่โอบอกอะ เหมือนจะเป็นลม
ความรู้สึกจริง
เหมือนจะเป็นลมครับ อ่ะ ครับผมก็ ครับวันนี้ผมก็มาบริจาคเลือดนะครับ นี่นะครับ ผมมาบริจาคเลือดครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมาบริจาคเลือดนะครับ มันไม่เจ็บเลยครับ ผมก็นิดนึง ครับ
พูดอะ
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ค่ะ วันนี้ค่ะ พวกเราทั้งทีมสมาคมกีฬาเทควันโดเลยค่ะ ก็มาบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยค่ะ แต่ว่าวันนี้หนูก็ไม่ได้บริจาคค่ะ เพราะว่าเพิ่งบริจาคไปค่ะ ต้องเว้น สาม เดือนก่อนค่ะ ก็มาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆค่ะ การมาบริจาคเลือดครั้งนี้ก็ อยากให้ทุกคนมาบริจาคเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เลือดก็ขาดแคลนมากค่ะ อยู่ในช่วงวิกฤตของโควิด ไม่ค่อยมีคนมาบริจาคเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาบริจาคกันเยอะๆนะคะ แล้วก็จะได้รับเสื้อยืดเสื้อยืดค่ะ สุด limited เลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ ตลอดเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ครับก็ได้รับการติดต่อจากสภากาชาดไทยนะครับในตอนที่เราไปเก็บตัวที่แซนด์บ็อกซ์ที่ภูเก็ตนะครับก็ทราบว่าตอนนี้เนี่ยมี เรื่องของการขาดแคลนโลหิต เนื่องจากว่ามีสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับทำให้ไม่มีไม่มีประชาชนหรือไม่มีคนกล้าออกจากบ้านแล้วก็ไม่ได้มามาที่โรงพยาบาลหรือมาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินี้ก็ ด้วยอาจจะกลัวติด โควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เนี่ยตอนนี้ เลือดในคลังเนี่ยค่อนข้างอยู่ในในเกณฑ์วิกฤตนะครับทางสมาคมทราบนะครับผมก็กราบเรียนไปที่คุณพิมลศรีวิกรนะครับท่านนายกสมาคมท่านนายกสมาคมก็เล็งเห็นถึง การที่จะมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับ สภากาชาดไทยนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ดี คุณพิมลก็เลยมอบหมายให้ให้ผมนะครับในฐานะเลขาธิการก็นำพาโค้ชเชแล้วก็นักกีฬาทั้งหมดนะครับที่ที่ที่เราสามารถที่จะ ตอนนี้เราอยู่กับนักกีฬาบางกลุ่มไม่ใช่ไม่ใช่นักกีฬาทุกคนที่ที่กลับมาที่ที่แคมป์เพราะเรายังไม่ได้เปิดแคมป์นะครับก็ได้พานักกีฬาบางส่วนนะครับโค้ชทีมชาติไทยบางส่วนได้เข้ามาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติในวันนี้นะครับณ ที่สภากาชาดไทยแล้วก็ได้มาช่วยบริจาคโลหิตกันในวันนี้ครับ
ครับก็บริจาคเลือดก็ครั้งแรกครับก็แต่ว่าก็รู้สึกก็ยินดีเรื่องมีอะไรก็ผมก็ช่วยได้ครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ผมก็ก็อยากทำต่อเนื่องครับครับยินดีครับ ครับก็ ก็ตอนนี้ก็ผมก็ทราบว่าทุกคนก็ช่วงโควิดก็ทุกคนก็เหนื่อยก็ลำบากครับก็แต่ว่าก็ถ้าใครผมก็วันนี้ก็รู้สึกว่าผมก็ตัวเองอ๋อเป็นเป็นสุขภาพแข็งแรงครับก็ใครก็ทำ ทำได้แล้วก็มีโอกาสก็ผมก็ขอเชิญเป็น บริจาคเลือดด้วยครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหน่อยเดี๋ยวหลบนิดนึง
ลงไปกี่กิโลดีกว่า ลงไปกี่กิโล
ไม่ต้องโค้ชเชเขาไม่บริจาค
ไป
อายุมึงก็ไม่ถูกกันทั้งประเทศแล้วนะ
น้องจะเปลี่ยนเตียงใช่ไหมได้ ทำไมเขาไม่อยู่โซนเด็กล่ะ อ๋อโค้ชอยู่ตรงไหนคะจะอยู่ชั้นสองห้องบริจาค ไม่ไม่โอเคโอเค
นักกีฬาอายุน้อยจะมาฟิตถ้าเป็นที่เราจะใช้ เอาใหม่ใหม่ หนึ่งสอง ครับ ครับผมหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามครับทีนี้ได้
ครับ เห็นนะครับ
ครับสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ
สอง ครับผม
ครับ
ครับ ถ่ายรูปเหรอ
กำ잡고 있는 거야? 어? แล้วกำแล้วก็คอยเหรอ?